วายโดนสะท้อนตาย
ยัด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  ยัดยัดยัดไป
วัดโดนวัดโดนวัดโดน
แกหน่อยแกหน่อยแกหน่อย
ตีอยู่ตีอยู่ ดีเฟนซ์
หลัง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 
เดเจ็ดเดเจ็ดเดเจ็ดเดแซดเดแซดตันอยู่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 
ยัดไป
ตาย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 
อยู่ตีอยู่ตีอยู่มีภาพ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 หาไปยัดไป ยัดไปยัดไปยัดไป
เข้าดงหลังหน่อยครับ เป็น
เฮียไอวีซอยเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ยัดไปยัดไป
เว้ย ไอวีซอยโคตรสวยอ่ะเมื่อกี้ไอ้อ๋อ
ลีลีลีรีบัฟรีบัฟอีก ซอยไปซอยไป
ตาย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 
ซอยไปซอยไป ไปอยู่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 
ไอสัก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 ส้มไอสักส้ม
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
สวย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 
ไปอยู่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 
ดีเฟนส้มดีเฟนส้มดีเฟนส้ม
ยัดไปยัดไปยัดไป ยัดไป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 ยัดอยู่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 
วิวแล้ววิวแล้ววิวแล้ว
ยัดอยู่ยัดอยู่ยัดอยู่ ยัดลึกยัดลึก ยัดลึกยัดลึกยัดลึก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 
เดี๋ยวต้มแดงนะ
เยอะไปครับ
กูแดงเลยเหรอ อุ้ยเหี้ยแป๊บเลยตัดได้
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ในดง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตรงไหนวะ
วัดวิ่งออก
ตัวตันแล้วตันแล้วตันแล้วตัวตันแล้วสวยสวยสวย เบอร์ไหมเบอร์ไหม4422ตันแล้วตันแล้ว
แกอยู่แกอยู่
ดีเฟนตันแล้วดีเฟนตันแล้วดีเฟนแตก
วัดต้มวัดต้มวัดต้ม
เคสแตก เคส ดันหน่อยครับดันดันดันหน่อยดันออกมาหน่อยดันเข้าไปหน่อยเร็ว
เติมหน่อยเติมหน่อยเติมด้วยเติมด้วย
คอนโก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 ตันแล้วคอนโกตันแล้ว
เติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย
คอนโกตันแล้ว คอนโกยังไม่ตายเลย
เติมหน่อยเติมหน่อย
คอนโกตันอยู่นะเดโมอ่ะ
มันตายเยอะครับมันตายเยอะ
ย้ำไปย้ำไปเติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
อยู่ยิงอยู่ได้
อุ้ย
โอเค
เด็กเชียนี่มันถึก
โอเคโอเครอรอให้
ดันไปดันไปเร็ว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 รีบแล้วรีบแล้ว
อัดเข้าไปอัดฟันอัดฟันยัดฟันมันยัดฟันมันยัดฟันมันยัดเข้าไปที่ฟันแล้ว
มา
ยัดไปยัดไปยัดไปที่ฟันมันแย่ไปที่ฟันมัน เอาอีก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 ยัดไปที่ฟันฟันเหลือง หน้าฟันหน้าตีซ้าย
วัดส้มวัดส้ม
ยัดไปที่ฟันหน้าตีซ้ายมันตีซ้าย
หมดว่ะสวยครับสวย
รอไปรอไปรอไป เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
แล้วมันถอยแล้วถอยแล้ว
ยัดไปยัดไปยัดไปที่ฟันหน้า
ยัดอยู่ยัดอยู่ยัดอยู่
ตัวหลุดตัวหลุด
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ไปยัดไปยัดไปมาดิสัตว์
ชอบเล่นเครื่องว่ะ
ไปยัดไปยิงไป
แอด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 
ดึงให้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 
ตันแอดแล้วตันแอดแล้ว อุ้ยสัตว์เกือบตาย
ให้มีครั้งที่3เด็ดขาด
อัดไปอัดไปอัดไป
ตาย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 
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คตาแดงแล้วไอ้มาร์ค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 ตาตึงแล้วไอ้มาร์คตาตึงแล้ว
แกม404แกม404แกม404ตาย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 
ไก่ข้าวมันไก่ไม่กินไม่กินข้าวมันไก่ไม่เอาไม่กินไม่กิน
แกมซ้ายแกมซ้ายแกมซ้าย
สวยสวยสวย
อุ้ยเหี้ยสตันคู่ตันคู่
ย้ำไปย้ำไปย้ำไป
สวัสดตันคู่ไอ้สัส
ย้ำไปย้ำไปย้ำไป
เยอะ
ไอ้ควยไอ้ควยไอ้ควยไอ้ควน
สวยสวย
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 ย้ำไป
น้ำต้มเยอะนะดูตัวด้วยเดี๋ยวของตกน้ำ
เล็งเล็งไปที่ฟันซ้ายมัน
โอ้โหส้มปีละ
จากตรงนี้เลย
เล็งไปตรงที่ฟันซ้ายมันอ่ะ
คุมไปตัวนะคุมไปตัวนึง
ไอ้ตีเราใครหัวตีอ่ะ
แป๊บนึงอาร์มจะ
นู้เล็งนู้เล็งไปที่ฟันซ้ายมันนะ
ฟันซ้ายย้ำย้ำที่ฟันซ้ายย้ำที่ฟันซ้าย
หลังฟ้าฟันหน้าเลย
อ๋อ
อ๋ออะไร
มันกูไม่เล่นเนี่ย
สรรหาซับ
ย้ำไปที่ฟันซ้ายมันแปด
ได้
เฮ้ยมันติดหัวมันติดหัวมันติดหัวกูซับติดหัว
เอาติดติดติดหัวฮุกซ้ายฮุกฟันซ้าย
เดี๋ยวต้องขยับตาได้
ฮุกฟันซ้ายมัน
สวยสวย
ไอ้มันมาชั้นสองแล้วมาชั้นสองแล้ว
เฮ้ยมาไอ้มาไอ้มา
เอาเอ็มนี่
defense เต็มตัว defense เต็มตัว
อัดอัดอัดทำไม
defense แม่งโคตรปวดเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ว่ะเสียเปรียบ defense มันเยอะว่ะ
ไม่ได้วะไม่ได้
ไม่เอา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 อย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ฟันไม่ได้ไม่ได้
ว้าวเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
ก็ถอยมาถอยมาถอยมากลับมากลับมากลับมา defense ส้ม defense ส้ม defense ส้มหน้าวับ defense ส้มหน้าวับ defense ส้ม
เบียร์เบียร์แบบเบียร์แบบไหน
RMPG RMPG หน้าวับเลย
แม่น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 เร็ว
ไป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 
วิวแล้ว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 
แล้ว
แตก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 มันอยู่แคบเยอะมันอยู่แคบเยอะ
เอาเริ่มตั้งได้แล้ว
อยู่
รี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 ปั๊มรีปั๊มเริ่มตั้งได้แล้วเริ่มตั้งได้แล้วเริ่มตั้งได้แล้ว
บุดไฟบุดไฟมาวินมาวิน ตาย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 
โอเคเริ่มตั้งแล้วเริ่มตั้งเลยแล้วเริ่มตั้งเลยแล้วเริ่มตั้งเลยแล้ว เริ่มตั้งแล้วเริ่มตั้งแล้วเริ่มตั้งแล้วย่ำเลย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  ย่ำเลยย่ำเลย
เย็ดโดเย็ดโดเย็ดโด
ย่ำเลยย่ำเลย
เชฟเย็ดโดตาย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 
ไอ้หมาเสียงหลงแล้วไอ้หมาเสียงหลงแล้วไอ้นายจะตีหมาเสียงหลงแล้ว เสียงหลงแล้วหมาเสียงหลงแล้วหมาเสียงหลงแล้ว เอายับไปยับไปยับไปต้องอย่างนี้แหละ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 ยัดอย่างนี้แหละ ยับไปยับไปยัดไปยัดไปยัดไปไปแล้วสองแล้วสองแล้วเริ่มสองแล้วเริ่มสองแล้ว แล้ว เอายับไปยับไปเหยียบไปเหยียบหัวเหยียบหัว เฮ้ยไอ้
อยู่ยัดอยู่ยัด
มาในมาทิพตีน ยับไปยับไปยับไป
อุ้ย อุ้ยเยอะสัตว์เยอะสัตว์ จินเบจินเบจินเบแตกแตกแตก
สัตว์เอ้ย สัตว์โอ้ด่าแม่งไอ้เหี้ย
มันหนีแล้วบ้าหนีแล้ว
หยิบหยิบมาในมาไอ้แมทมาในมาทิพตีน ฟันหลุด
เดินไปเหยียบเศษมันเมื่อกี้
เออ
ฟันหลุดเป็นแผงเลยน่ะ
ฟันเหี้ยมาทิพตีน
เหี้ยเมื่อกี้แม่งพี่เข้าไปข้างหลัง
เฮ้ยเฮียใจเย็นแม่คุยกันพี่อะไรหนาวะเสียงโคตรดังเจ้าเจ้าเจ้านึกว่าตลาดตลาดหรือตลาดก็ไม่รู้
เนี่ยแหละไอ้สัตว์แม่งไม่ออกมาย่ำแม่งไอ้เหี้ย
ต้องวิว
โอ้ยเหี้ยแม่งตัดเลือด
Defender RMPG ส้ม Defender โล่ทองส้ม
มาอยู่
แยกหน่อยแยกหน่อยมาสามแยกหน่อย
เอาดิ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 
แยก
เอา
ไอ้มาร์ค 3K มาร์ค 3K ไอ้มาร์ค 3K
กำลังไป
เดี๋ยวแตกเลยจากกูแตกต้ม ทำไม่ได้
ของโฟส้ม
เรียกนะ ทีที่มันวิวหนีกู อ๋อติดอะไรวะไม่ได้ว่ะจิ๊บ
อุ้ยไอ้กีตกไอ้กีตกว้ายเหี้ยรองเท้าตกไม่มา
ไอ้มาตกไอ้มาตก เอา เบอร์ไปเยอะ
กูตบกูตบกูตบตบ ตันอยู่ตันอยู่ตันอยู่
เอาทบอยู่บอลตัดตรงนั้นไป
ตบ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 แตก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 สวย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 
ไอ้ลูกกันนึงเต็งครับเต็งครับเต็งครับ
แต่แล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้วไปหน่อยหน่อยหน่อย
ไปช่วยฮารุช่วยฮารุช่วยฮารุ
ไอ้เนี่ยยัดรัวๆไอ้เหี้ยตัดเอ้ยตัดเราบ้านมันเหี้ยตรงนี้
แต่เอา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 แต่สวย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 
เบอร์บอลเบอร์
เบอร์
เบอร์อยู่ไปไปตัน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 
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อก
ไปอยู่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 
เอาดิอุซบเนี่ยอุซบเนี่ยตรงกลางนี่
อุซบมาอุซบอุซบอุซบอยู่อุซบอยู่
สวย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 ตาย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 
แข็งไว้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 โอ้วิ่งกัน
หลังหลังหลังเฮ้ยข้างหลัง
หลัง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 ไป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 